ได้ฟังนักร้องนะครับเพื่อชีวิตเมื่อคืนนี้ก็วันนี้จะร้องให้ฟังอยู่แต่
ครับ
ยังไม่มีโอกาสนะฮะก็ ทุกท่านวันนี้ก็ยินดีต้อนรับ
ฮัลโหล
นะครับผม
ครับ test test สองครับอ่านะครับ
วิ่งมาแล้วนะครับเร็วๆนิดนึงนะครับรู้สึกว่าบางท่านอาจจะกำลังวิ่งมานะครับอันนี้ช่วงของสิบสองกิโลนะครับ
ครับผมขอเสียงคนที่มาครั้งแรกหน่อยครับมีไหมครับ
โอ้เยอะแยะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
โอ้ ครั้งแรกนี่นั่งไหน
มาจากที่ไหนกันบ้างครับ
ดูแล้วน่าจะไม่ใช่สุรินทร์นะ เพราะก็ดูหน้าอินเตอร์อินเตอร์ทั้งนั้นเลย ศรีสะเกษโอ้ศรีสะเกษนะครับ
อ่ามา นะครับ มาจากศรีสะเกษอุบลมีไหมครับอุบลขอดูมือหน่อ
โอ้อยู่ข้างหลังข้างแรกเยอะเยอะมากเยอะมาก
ย โอ้นะครับ อ่าสวัสดีพี่น้องชาวอุบลครับ อ่า
ต้อนรับต้อนรับ
นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
นักวิ่งต่างจังหวัดด้วยนะครับ
อ่า
อ๋อเจ็ดกุมภาเจอกันที่กันทรลักษ์นะครับมีโครงการเหมือนกันมีงานวิ่งไม่ใช่งานเดินอีกแล้วนะครับงานวิ่ง
อ่านะครับบุรีรัมย์มีไหมครับ
บุรีรัมย์
โอ้โห
โอ้เมืองภูเขาไฟเหมือนกันเมืองภูเขาไฟเหมือนกัน
เมืองนะครับ อ่า
เขากระโดงเนาะเขากระโดง
นะครับ
ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ครับช่วงนี้ช่างภาพเยอะนะครับช่วงช่วง
ครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีความสุขกับเส้นทางการวิ่งนะครับตลอดระยะเส้นทางนะครับ
เราจะค่อยๆไปห่างๆเว้นระยะห่างด้วยนะครับเว้นระยะห่างด้วย
บ๊ายบา ยนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีนะครับ
เราจะเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้มีจิตศรัทธาวันนี้เป็นงานกุศลด้วยนะครับแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีกลับไปด้วยนะครับ วันนี้เสื้อ สวายทีพีค่อนข้างจะสว่างสดใสนะครับด้วยสีของเป็นสีเหลืองมาของแขนเสื้อนะครับทำให้มองเห็นชัดคนวิ่งใครวิ่งคนใครนะครับ
อย่าลืมยิ้มนะครับอย่าลืมยิ้ม นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับ
ดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ สุขภาพมีความปลอดภัยนะครับในงานนี้นะครับก็ขอให้ดูอย่าให้หกล้มอย่าให้ลื่นนะครับ สำหรับท่านต่อไปก็จะเป็นไวกันต่อนะครับไวกันต่อเตรียมตัวนะครับ เราจะวิ่งระยะสิบกิโล
ระยะหนึ่งโหลไปแล้วระยะหนึ่งโหล หนึ่งโหลหนึ่งสองโหล ต่อไปครึ่งโหลนะครับครึ่งโหล ครึ่งโหลกับสิบโล เจ็ดโลน้อยครับ เรายังมีเวลาอยู่โอ้ยคุณจะได้ ไม่ธรรมดานะแต่ละคนนี่ที่สองร้อยทั้งนั้นเลย ที่
เป็นสาวน้อยทั้งนั้นเลยโอ้โห อันนี้มีแต่คุณพี่ตรงนี้นะ ระยะนี้เป็นระยะรุ่นสาวสวายเทรลก็รู้แล้ว อันนี้มีเสียงกระซิบมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสิบสอง